สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ช่วงเย็นๆนะคะ ตอนวันนี้เพิ่งออกจากสวนมา วันนี้เราไปตัดตามออเดอร์นะคะ ตอนแรกจะไม่ตัดนะคะ วันนี้จะขอพักเหนื่อยเหนื่อยมากมาหลายวันแล้ว วันนี้ว่าจะพักนะคะ แต่ว่าพอดีมี FC แล้วก็มีลูกค้า ท่านอื่นๆสั่งเข้ามานะคะ ก็เลยจำเป็นต้องไปตัดนะคะ FC เนี่ย วันนี้ตัดมาแค่นี้นะคะ เท่าที่เห็น รถเราคันเล็ก ไม่หมดนะคะ ก็ให้น้องที่สวนเอามาส่งให้นะคะ ที่บ้านเพราะว่าแพ็คที่สวนไม่ไหวฝนตกยุงเยอะนะคะ เมื่อเช้าฝนปรอยๆคิดว่าจะไม่ได้เข้าสวนจะได้ไม่ไป จะไม่ได้ตัดทุเรียนแล้ว พอดีฝนหยุดช่วงบ่ายก็ไปลุยกันนะคะเพิ่งออกมา นี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ 0622253979 หรือ add ไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ ช่วงนี้จะมี 3 โลไปปลาย 4 โล 5 โลนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งเข้ามานะคะ เราตัดมาถึงวันนี้พรุ่งนี้เช้าเราส่งนะคะ เดินทาง ช่วงนี้ขนส่งก็ไวหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ กล่องจะยับไปนิดนึงนะคะ FC ก็ต้องทำใจนะคะ ถ้าเป็นไปได้หลังบ้านอยากขับรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แต่กว่าจะส่งถึงหน้าบ้านได้นะคะ FC คงเน่าคารถเรานั่งทานไปข้างทาง นะคะอันเนี้ย ลูกนี้5โลนะคะ แมนบอละแมนอยู่5โลเนี่ยลูก5โลก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ย ไม่ไหวไหม ตัดสดๆเพิ่งตัดมา ภายใน วันนี้นะคะ ตัดมากับมือเลยค่ะ มาเหนื่อยๆนะคะ อยากจะพักมากเลย วันนี้ตัดตามออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของวันนี้มีแค่นี้นะคะ20 ลูก แต่มีแต่ไซส์ใหญ่นะคะ3โล5โล3โลกว่า3โล4โลกว่านะคะสำหรับใครที่สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ 062-225-3979 หรือ add ไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนทุเรียนภูเขาไฟมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ใครแบบว่าลูกใหญ่ๆ5โล6โลที่สั่งเข้ามา ก็ส่งข่าวมาบอกแล้วได้ทานแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ใครที่สนใจยังไม่ตัดสินใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้มีของอยู่ แต่ว่าของเริ่มปรับปลายแล้วไม่เยอะแล้วนะคะ FC ก็มี ตอนนี้ต้องตามใจหลังบ้านนะ ตามใจ FC ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าตามใจ FC กำหนดให้ไปหาลูกขนาดนี้ขนาดนี้ไม่ได้นะคะ หลังบ้านไปเลือกมาแก่แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทำไมหอมๆเนี่ยไม่ใช่สุกคาต้นอีกแล้วบอกไม่ใช่จะได้กินอีกแล้วบอกลูกเนี้ย กินทุกวันเมื่อเย็นก็กินไปแล้วค่ะ รู้สึกหอมๆอ่ะ <laughs> ต้อง ไม่ใช่มีสุก อีกแล้วบอก
มีสุบาน
พี่ว่ามีนะกลิ่นมันหอมเนี่ย
กินออก
ใช่ ได้แล้วเราไม่ได้ป้ายยานะคะแต่ว่ามีกลิ่นต้องพิสูจน์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเจาะพิสูจน์ก่อนก็วันตอนนี้แหละค่ะสำหรับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SK นะคะก็ยังจัดส่งอยู่เช่นเคยนะคะ FC ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ062 225 3979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข2ตัวนะคะชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะสำหรับอุ้ยแม่ลูกแต่โอ๊ย <laughs> อะไร
โอ้ ไม่ได้กินไว้นะ
ระเบิดทุเรียนลง นี่ก็เชื่อคนง่ายเนี่ยน้องเชื่อ
ลูกไหน
พี่ได้กลิ่นเปลือกมันพี่ปอกไว้เมื่อเย็นเนี่ย
ตัว
ระเบิดลงมันต้องกระจาย เล่นตั้งงั้นนะก็ ใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ SK นะคะชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ3กล่องแถม1กล่องนะคะ 1,050 บาท จัดส่งฟรีปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะ FC สบู่10ก้อนแถม2ก้อนนะคะ790 บาท สำหรับโปรนี้นะคะอาทิตย์หน้าขอเริ่มโปรใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจัดโปรสุดคุ้มให้นะคะขอกินทุเรียนแล้วนอนคิดก่อนนะคะ FC คืนนี้ทุเรียนมีกลิ่นหอมมาก กินทุกวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด ก็จะได้ หลังจากนี้ก็จะเป็นเทศกาลลดน้ำหนักแล้วนะคะไม่ต้องทานแล้วเนาะทุเรียนหมดแล้วนะคะสต็อกไว้ก็กินทุกวันแล้วนะคะ ก็ ทานทุเรียนไปก็อย่าลืมตามด้วย SK ชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะชอบกลิ่นไหนรสไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้4กล่องในราคา 1,050 บาทนะคะ3กล่องแถม1กล่องนะคะ FC คุ้มๆไปเลยทานไปเลย1เดือนนะคะ1เดือน ก็สำหรับสบู่นะคะ10แถม2 790 บาทจัดส่งฟรีปลายทางขอบวกเพิ่มนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ยังไม่ใจดีนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าใจดีให้สุดๆนะคะใจดีให้สุดๆให้ FC ได้คุ้มๆนะคะตอนนี้แบบว่าทำงานหนักเหนื่อยเพิ่งออกมาจากสวนหน้าอาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะไปล้างหน้าก่อน นะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะ สั่งทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ฝากลูกฝากหลาน ฝากพ่อฝากแม่ก็ยินดีนะคะ จัดส่งให้ใจจริงนะคะ FC อยากขับรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย เป็นการทนุถนอมสิ่งที่เราทนุถนอมมา ตลอดนะคะ เราแพ็คเราก็ทนุถนอมนะคะ แต่บางทีไปถึงท่านอาจจะแบบว่าบอบช้ำนิดนึงนะคะ เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เราขับรถไปส่งท่านถึงหน้าบ้านไม่ได้นะคะ ใจจริงอยากจะขับรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านจริง ๆนะคะ FC ถ้าไม่ไกลเนาะบางทีใต้ก็มีเหนือก็มี อีสานก็มีอย่างเงี้ยภาคกลางอย่างเงี้ยก็มี นะคะ ถ้าแยกร่างได้เดี๋ยวจะแยกร่างนะคะ ขอปีหน้าออเดอร์ปังๆนะคะออเดอร์ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยวจ้างรถให้ไปส่งตาม แต่ละเขตเลยนะคะเหนือสาร อีสานใต้กลางนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้เลยเนาะ FC ขอให้ออเดอร์ปังๆนะคะ ปีหน้าใครที่สนใจทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอฝากนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ SK88 Shop นะคะ FC ก็ ใกล้จะถึงวันเข้ามาแล้วนะคะ ใกล้จะถึงวันเข้ามาแล้ว ใคร ที่จะนำไปทานอยู่ด้านหน้าก็ติดต่อได้นะคะ ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0622253979 หรือ add ไลน์ไปที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ ถ้ารถไปไม่พอ เดี๋ยวจะเหมารถขนไปเลยค่ะ FC สั่งเข้ามาเยอะๆค่ะ ไปทานกันอยู่ด้านหน้าภายในอาทิตย์หน้านะคะ ก็ของใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ออเดอร์ก็รัวๆเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าของเราเริ่มแบบ ที่ยังมีอยู่คือยังไม่แก่นะคะ ยังไม่ถึงวันที่ตัดได้นะคะ เราก็พยายามไปอ้อนวอนใต้ต้นทุกวันเลยค่ะ FC ให้ตัดได้จะได้ส่งออเดอร์ลูกค้าให้ครบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจทุเรียนภูเขาไฟก็ ยินดีนะคะ ยินดีโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0622253979 หรือ add ไลน์มาที่ ID Line 777888 J เล็ก 2 ตัวนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SK นะคะ ชาเขียวชาไทยนมชมพูนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ส่งได้ทุกวันนะคะ เราก็ส่งออเดอร์ของเราทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ